กิจกรรมสานพลังหมู่มิตรดีร่วมบำเพ็ญ ครั้งที่สองนะคะ ตลาดวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้มีหมู่มิตรดีมาร่วมบำเพ็ญนะคะ ในส่วนของบำเพ็ญ แล้วก็จะมีในส่วนของสัมมาอาชีพนะคะ วันนี้เราไปที่ตลาด นัดตลาดคลองถมนะคะ ทุกวันพุธณที่ว่าการอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ การแบ่งปันการทำสัมมาอาชีพ ใน การเดินมรรคมีองค์แปด ถือเป็นการ ทำความดีอีกอย่างหนึ่งในวิถีชีวิตนะคะ ทำให้เกิดบุญและกุศล ให้เราได้อาศัยให้สังคมได้อาศัยร่วมกัน ในวิถี ชีวิตประจำวัน ค่ะเชิญพี่น้อง มาร่วมรับบริการ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่มาร่วมกิจกรรม ทั้งเป็นผู้ให้และผู้รับนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำดีเพื่อสังคม และทำสัมมาอาชีพในการเลี้ยงตนเองและครอบครัว ต่อไปนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกทุกท่านขอบคุณที่ติดตาม กิจกรรมของเรามาโดยตลอดนะคะ